อุ้ยเข้ามาอย่างนี้เลย เอ้าทำไมหน้าจอมันเล็กเฉย เอ้า กดปิดตลอด เอ้า เจอแต่ปัญหาเนี่ยแหละ อ่า อีกแล้ว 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 อ่าโอเค สวัสดีครับทุกท่านนะครับอยู่กับผมนะครับ คิวเมอร์ tv กับเกม Don,t Starve กันเลยนะฮะเอากันเลย ปิดอีก อืม อ๋อตรงนี้ดิ เออก็จะได้ แหม ผมถ่ายเวลาตีห้าทุ่มเกือบจะเที่ยงคืนนะ เพราะฉะนั้นเสียงดังไม่ค่อยจะได้ ขออภัย ต้องขออภัยในความไม่สะดวก จริงๆนะฮะ แต่ก็เพื่อไม่รบกวนอาจจะมีเสียงบ้านผมนิดนึงก็ขออภัยน้องๆข้างนี้เองอะ เราโหลดสักนิดนึงเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เราจะมาอยู่จะอยู่รอดถึงคืนเท่าไหร่กัน มาดูกัน โอ้ย อีกแล้ว อะไรอีกแล้ว เจอแต่ปัญหา โอเค ถ่ายมันแหลกๆไม่รู้อะ ขออภัย เริ่มเกิดมาต้องหาของให้ได้ก่อน นั่นคือจิตวิญญาณ เป็นอีกแล้วฮะ เป็นอีกแล้ว นี่ไงมันเป็นเหมือนเดิมเลยคลิกไม่ได้เลยเนี่ย มันเป็นบั๊ก ของของเครื่องผมไม่ใช่ตัวเกมน่าจะเป็นบั๊กของตัวเกมอะที่กำลัง คลิกดูแบบคลิกอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยอ๋อ ซึ่งมันไม่สะดวกกับการเล่นเลย ไม่ได้ ไม่คลิกดูที แป๊บนะฮะต้อง ออกจาก นี่เหมือนเราจะเกมจริงๆเลยนี่นะ จะเมื่อไหร่เอาใหม่เอาใหม่ อ่า ต้องมาเริ่มใหม่กันเลย ขออภัย ต้องขออภัยต้องขออภัยจริงๆฮะ เอออาจจะมีความไม่สะดวกนิดหน่อยนะขออภัยจริงๆอีกแล้ว นั่นเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมก็จะกรองที่เดียว ผมมาเจอปัญหาตั้งแต่คลิปแรกเลย เป็นบั๊กของตัวเกมของตัวเครื่องผมเนี่ย มันคลิกของที่ตรงนี้ไม่ได้ครับแบบเวลาจะกินหรือกดอะไรก็ลำบาก ผมไม่สามารถ กดแบบได้แบบตามใจชอบซะด้วย ดูสิฮะ มันกดสต็อปไปตรงนี้ไม่ได้ ปัญหาปัญหาปัญหาอีกแล้ว ปัญหาบ่อยจึง ปัญหาไว้บ่อย ไม่ ไม่ใช่ครับ ไม่ได้คิดจะปรับอะไรนะ เสียงเกมดังดิ ปิดนี้เดี๋ยว ผมขอลบ ขออภัยในความไม่สะดวก ขออภัยในความไม่สะดวกหลายอย่างจริงๆนะ ไม่ใช่ทุกท่านไม่สะดวกผมก็ไม่สะดวกเหมือนกันเลยเนี่ย คลิกแล้วคลิกยาก ก็ อุณหภูมิ มาต่อกันเลยดูซิว่าจะยังได้ยัง ยังไม่ได้ผมจะหาทางแก้ในคลิปหน้าตอนเช้าอะไรกันนะตอนนี้ ไม่ไหว ไม่ไหวจริง นะฮะ เสียงผมจะเบาเบาจริงๆอ่ะเบาแบบเบาเบา ยังหาทางแก้ไม่ได้อีกอ่ะ รู้สึกผมต้องเริ่มหาของก่อนละ ผ่านคืนแรกไปได้ก็คงจะดี โอ้ย เครียดเจอปัญหาอย่างนี้เลย เจอปัญหาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี้ สวยจริงๆ ไม่เพิ่งออกไม่ใช่ทำอะไรทัน อ้าวคลิกผิด อ้าว แหละ โอ้ย frame rate ตก ยังหน่วง ตอนนี้ผมยังมีหินที่ นี่มันเอียงกะ อะไรเนี่ย อ้าวผมเก็บมาได้ อ้าวคืออะไรก็ไม่รู้ผมเก็บมาหมดแล้ว คืออะไรวะเนี่ย คืออะไร ไม่ทราบไม่ทราบแต่เก็บไม่ทราบแต่เก็บ ไม่ทราบแต่เก็บไม่ทราบแต่เก็บแล้ว ไม่ทราบแล้วแต่เก็บ เก็บหมด เก็บไม่ให้เหลือเลย <laughs> ได้ของฟรีไปเยอะ ช่วงนี้ เป็นอะไรที่ไม่ใช่ เก็บเก็บแต่ผมยังไม่เจอหินเลย เป็นอะไรที่ลำบากมากเจอแค่ก้อนเดียว นี่ผมต้องรีบหาหินให้เร็วที่สุดเลย รีบหาหินต้องรีบหาหิน หินหินอ้าวไม่ค่าสมองมันลดเร็วจัง ผมจะเก็บไอ้พวกหินไปแกะ โอ้ไม่ได้สังเกต ดอกไม้ดอกไม้ รู้สึกว่าจะเป็นป่า น่าจะมีดอกไม้ในป่านี้ ให้เก็บ และจะมีหินด้วยแต่ตอนนี้จะมืดแล้ว เวรกรรม จะมืดแล้วจะมืดแล้ว รีบหารีบหา โอ้ เวรกรรม หิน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  หิน หินจ๋า มาหาป้าป๋าหน่อยเร็ว หิน หินเชื้อ ใส่ผมลืมขาดนี่ไว้ซะแล้วดิ ต้องใช้นี่ไปของคืนนี้ไปก่อนนะ กินนี้ก่อนนะ จะไหน แปะแล้วแล้วลดลงเรื่อยๆเลย ไปต้นใหญ่ๆคือไม่ผม สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ